สวัสดีครับผมนี่อยู่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่กันเกม Ni no Kuni Cross Worlds นะครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนครับมาทำ quest ปลดล็อกป่าอีมาเจนกันนะครับเดี๋ยวจะเป็นไงตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะฮะในการปลดล็อกนะครับก็ต้องผ่าน quest ชื่อเสียงครับนี่ครับโลกของเราอีมาเจนนะครับ ก็ให้เรานะครับกดเข้าไปที่นี่เลยนะครับ นี่ครับดวงดาวแห่งใจก่อนนะ ผมจะพาไปดูนะครับนี่ ในส่วนของป่าอีมาเจนเนี่ยครับ มันจะมี item ชนิดหนึ่งที่มันจำเป็นมากครับในระบบดวงดาวแห่งใจนะ โอเคเข้าไปที่ quest ชื่อเสียงนะครับนี่ครับผู้เฒ่าใบไม้ร่วงนะ quest นี้เลยนะครับกด teleport ไปหาเลย พอเรา teleport มาถึงนะครับก็ทำ quest กันเลยนะครับ quest ก็ง่ายๆแค่คุยนะครับก็ปลดล็อกแล้วนะครับ ถ้าไม่ทำ quest ชื่อเสียงนะครับไม่มีให้เล่นนะฮะ ผมอย่างที่ผมบอกครับตั้งแต่คลิปแรกๆเลยนะครับว่าเกมนี้ครับ quest ชื่อเสียงสำคัญมากนะฮะ จะต้องทำนะครับ โอเคเรียบร้อยครับกดยอมรับนะฮะ เขาก็จะปลดล็อกในส่วนของระบบป่าอีมาเจนนะครับ ป่าอีมาเจนก็จะมีในส่วนของอีมาเจนเราครับเต็มป่าเลยนะ อ่าโอเคครับ คุยไปเรื่อยๆอ่ะโอเค นี่ครับปลดล็อกในส่วนของป่าอีมาเจนไปเรียบร้อยนะฮะ ก็กดเข้ามาขวาบนนะครับ เข้าไปที่อีมาเจนครับอยู่ทางล่างเลยป่าอีมาเจนนะครับกดเข้ามา นี่ครับในป่าอีมาเจนครับก็จะเต็มไปด้วยนะครับสิ่งมีชีวิตอีมาเจนนะครับที่ใช้ชีวิตเชื่อมโยงกันนะแล้วก็จะมีระบบเวลานะครับแล้วก็มารับของด้วยนะ นี่ครับทุกๆหกชั่วโมงนะครับสามารถมารับของรางวัลได้นะในป่าอีมาเจนนะครับ เดี๋ยวเราก็มากดรับได้นะ เนี่ย กดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะพบกับ ป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับ เราสามารถเอา อีมาเจน ของเรานี่ครับมาใส่ไว้นี้ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของระบบการสร้างนะครับอุปกรณ์ต่างๆด้วยนะฮะนี่ครับยกตัวอย่างเช่นต้นไม้แอปเปิลนะครับ นี่ครับ แล้วก็ในส่วนของนะครับอ่าแปลงข้าวโพดนะฮะ เราสามารถปลดล็อกแล้วก็มาวางได้นะครับ ในส่วนของต้นแอปเปิลเนี่ยมันก็จะมีผลผลิตออกมาด้วยนะฮะ รวมถึงแปลงข้าวโพดด้วยนะครับเหมือนเกมปลูกผักเลยนะเนี่ยอันนี้ มันก็เหมือนการจัดฟาร์มอะครับมันเหมือนทำฟาร์มเลยนะตรงนี้ ได้ทั้งวัตถุดิบได้ทั้งทองได้ทั้งประสบการณ์นะฮะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูกันแล้วกันนะ ส่วนไอเทมต่างๆที่ปลดล็อกเดี๋ยวผมทำคลิปแยกทีนึงว่ามันหาจากไหนได้บ้างนะครับ อันนี้เข้ามาดูคร่าวๆนะว่ามันมีประโยชน์ยังไงนะ ส่วนไอเทมที่มันให้เรานะครับทุกๆหกชั่วโมงนะครับ มันก็จะเป็นไอเทมพวกอ่าดวงดาวแห่งใจอะครับ นี่ครับเราก็เข้าไปใกล้ๆหน่อยนะฮะ นี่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 เห็นไหมฮะ มาถึงต้นไม้แปลงปลูกผักแล้วนะครับ เราเดินเข้าไปใกล้ๆเนี่ยมันจะมีไอคอนอยู่นะทางขวามือนะครับ นี่ครับ ทำการจอบพื้นก่อนขุดพื้นก่อนนี่ฮะขุดดิน นี่ครับแล้วก็รันต้นไม้ด้วยนะฮะเหมือนเก็บปลูกผักเลยนะฮะ เราก็เอาวัตถุดิบตรงนี้ไปจัดการได้นะครับ ประมาณนี้นะเก็บเข้าไปได้ด้วยนะ เห็นไหมฮะเก็บเสร็จแล้วออกมาวางได้ใหม่ก็ได้นะครับ ต้นแอปเปิลเราก็สามารถเข้าไปสำรวจได้นะครับ นี่ครับเตะก็ได้นะฮะบุ้ง มันก็จะมีวัตถุดิบหล่นลงมานะฮะแต่นี้ผมเพิ่งทำเมื่อกี้นะฮะ เนี่ยเราก็มาลองทำกันดูครับง่ายๆนะฮะ จริงๆมันมีมากกว่านี้นะไอเทมนะครับ แต่นี้ผมเพิ่งเริ่มสร้างนะครับก็มีแค่นี้ประมาณนี้นะ นี่ครับมันก็คืออ่าโลกอีกโลกหนึ่งนะ เป็นป่าของอีมาเจนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาทำคลิปแยกกันอีกทีหนึ่งระหว่างการใช้งาน เต็มประสิทธิภาพของป่าอีมาเจนนะครับมันทำอะไรได้บ้างนะ อันนี้ผมแนะนำให้ทุกคนมาปลดล็อกก่อนแล้วกันนะฮะ อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe จบ Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ